Good morning ครับพี่น้อง มื้อคืนนี้อยู่ขอนแก่น คอนเสิร์ตใบเตย หน้าร้านฟินคลับ ก็เลยเลิกตอนตี 4 ปิดร้านตอนตี 4 ก็เลยเดินทางมาอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ เดินทางมาประมาณ 4 ชั่วโมง 3-4 ชั่วโมงนะครับ เช้านี้มีนัดโอนที่ที่กรมที่ดินอำเภอเลิงนกทานะครับพี่น้อง มาโอนโกดัง โกดังโกซานดัง ก็เลยมากินก๋วยเตี๋ยวหน้าปั๊มน้ำมัน ปตท. ร้านนี้มากินตลอดสมัยก่อน มาส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับ ร้านนี้ วันนี้ก็เลยมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนเข้ากรมที่ดินนะครับ สดร้อนยามเช้า หมู่บ้านยามมื้อคืนอยู่อันเลิง ยามมื้อเช้าอยู่ขอนแก่น ยามมื้อแลงก็กลับมา เช้าอึดขามขึ้นมากลับมาอีก
กลับมาอีก
แล้วกลับไปอีกพี่น้อง เดินทาง 4-5 ชั่วโมงทุกวันนะครับ แต่วันนี้มันจำเป็น จริงๆ แล้วอ่ะ นึกว่าเขาจะโอนแบบว่า เดือนหน้าหรืออาทิตย์หน้า แต่เมื่อวานนี้พอหลังจากการจบไลฟ์สดปุ๊บ โอนมัดจำมาแล้วก็จะซื้อที่วันนี้เลย ก็เลยต้องรีบมาโอนวันนี้เลย ให้มันแล้วมันทั่วพี่น้อง ขานคาราคาซัง
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า ให้น้ำปลาก่อน พี่หมายพี่เลี้ยงในอนาคตตัวนี้ ป้าตือ ไม่หอมมาก กินข้าวแล้วสิโอนที่พี่น้อง เพื่อนได้ไปซื้อที่เป็นของขวัญให้ผู้ใดบุ ผู้มันซื้อก็ได้ คนแถวๆ นี้ล่ะ ใกล้จังหวัดใกล้เคียง